โอ้ใครเนี่ยมหาเทพม้าโยงขวา เขาแต้ม 1,700 นะครับ มาเล่นกันจริงเหรอม้าโยงขวาพี่เล่นม้าโยงขวาจริงเหรอ มาครับผม มาครับผม มาโยงขวาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะโต้กลับด้วยหมามังกรท่านผู้ชม ไม่แยงแม่งเลยเอ้า ชื่อม้าโยงขวาแต่แม่งเล่นม้าเทียมโอ้ยโดนหลอกเราแล้วเราโดนหลอกดิครับ เย่เร็ว เอ้ายังโอเคยังเป็นกึ่งม้าโยงขวานิดๆ ทำไมม้ามันแปลกๆไงไม่รู้ดันครับ โอเคเขากินตัดนะครับถือว่าเขารู้งานกินครับผม กินมากินมาเอาไม่กินไม่กินก็ทิมดีครับ ไม่กินผมทิมเลย กินมาเลยกินมาเลย กินครับผม ไล่มานะครับไล่มา ไปครับดันตัวนี้ ไปครับตัวแยง เผื่อม้าเราโดนแยงครับ เฮ้ยแม่งมีม้า2ตัวว่ะ เราต้องดันตัวนี้ไปเชื่อมแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวกำลังขาด จริงๆผมทิ่มลงไปตรงๆเลยได้เนี่ยทิ่มใส่โคนแม่งเลยเอ้าแม่งกินดักก่อนเว้ย เขากินตัดก่อนนะครับ ไป เฮ้ยท่านผู้ชม ผมอยากลองรู้เอ้ยผมอยากรู้อะถ้าผมดันไปตรงๆเขาจะเอาเม็ดกินผมไหม ท่านผู้ชมว่าเขาจะเอากินไหม ไม่ได้ไม่ดี ไม่ดีไม่ได้ไม่ เหมาะสม เอาเม็ดแยงโคนดีกว่าชัวร์ๆ เขาแยงแน่ๆโคนโดนแยงแน่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวม้ามาทำอะไร ม้ามาทำไมวะ อ๋อม้าเขาจะกินเบี้ยเรา แยงไปก่อนดีกว่า ไปครับผม โอเคกินแม่งเลย เอาไงเอาขุนกินแน่เลยผมว่าเขาต้องเอาขุนกินท่านผู้ชม ตามแผน ลุกทะลวง กินลุกเข้าไป เสียหายแล้วมั้งเนี่ย งายเข้าไปเลยโคนกระจาย เอากินเลยเว้ย ม้าเตรียมตายเอาม้าหนีไปตานั้นเว้ย ม้าหนีไปตานั้น กินถอนเข้าไป เดี๋ยวผมต้องเริ่มต้องเดินไอ้นี่หนีนะท่านผู้ชม เขาจะเอาเรือมาลุกผมแล้ว เขาจะเอาเรือลุกมาผมเรือมาลุกผมแล้วผมต้องรีบหนีแล้ว ถ้าเขาเอามากระโดดมานั่นนะเบียร์ตายนะครับ ผมจะกินแม่งให้หมดก่อนเลย กินดีครับ อะไรทำอะไร ปิดดีครับ เรามีตัวผูก2ตัวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาเรือไปลุกเขาบ้างละเฮ้ยเดี๋ยวเล่นอะไร ม้าโยงเหรอ ม้าผูกว่ะลุกไปก่อนครับ1ดอก ถ้าเขาลงมาเนี่ยเขางานงอกเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยวเขาแพ้เลยนี่หว่าท่านผู้ชม ตบมือ <laughs> ทิมแม่งเลยตายซะโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเราเจอคุณม้าแก่อีกแล้วนะครับ มาเล่นกัน ไปครับผม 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 ไป แน่ม้าแก่ม้าโยงขวาเว้ย ม้าโยงขวาม้าโยงขวาดันเลยครับดันเลย ไปครับคุณเขาหนีไปทางนู้นเว้ย ไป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  ไปเม็ดไป ไปครับเม็ดไป ไปเลยโคนขึ้น ดันยันไว้ดันยันไว้ ไปมาอุปการ ไปครับผม เฮ้ย ถอยเพื่อจะเอาโคนมาเสยใส่เราใช่ไหม ดันขึ้นไปครับ ไม่วะไม่ใช่ จอหน้าขุนจอหน้าขุน ถอยดีครับ มาจอหน้าขุนอีกตัวหนึ่ง ดันครับดัน เฮ้ยทิมว่ะทิมทิมทิมกิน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  กินไปเลยกินไปเลย ม้วนลงมาป้องกันนะครับ กินดีครับกินเลย ไปสี่เบี้ย เหนียวหนึบหนับ เราจะต้องไม่ให้มาเขากระโดดลงมานะครับท่านผู้ชม ไปเลย เขากินนะครับผม เรามากิน เฮ้ยโคนแม่งมาว่ะ โคนมาเว้ยโคนมา ถอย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  โคนมาโคนมา เฮ้ยโอ้โหมาทิ่มตรง center เลยเว้ย ทิ่มใส่เราตรง center เดี๋ยวดูก่อนเอาไงดี ผมกินไปก่อนดีไหมเนี่ย ผมตันทิ่มไปตรงๆหรือว่าไงดี ผมกินตัวนี้ไปก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ไป เลยเสยหน้าเสยหน้าเสยหน้าเรือนะครับ กิน ทิ่มใส่เข้าไป กินไปเลย ทิ่มเข้าไปครับ กิน แยงครับแยง ทำอะไรวะ กินเข้าไป ลุกเข้าไป โดนแน่โดนแน่เฮ้ย ไม่ยอมหนีด้วยไม่ยอมหนีด้วย ลุกเข้าไป มาฟรีเปล่ามาฟรี ทะลวงไส้ ทะลวงไปทะลวงไส้ เอาให้หมดเอาให้หมดจับถอนขน ตายเรือตาย โอเคขอบคุณครับ